สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนันทชัย บางประยูร กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านมะเกลือเก่า สำนักการบริรักษ์บำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขตสี่ ผมจะมาเล่าเรื่องประวัติโรงเรียนในหัวข้อ ความภาคภูมิใจในโรงเรียนของฉัน โรงเรียนบ้านมะเกลือเก่า สาธารณการบริรักษ์บำรุง ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด หมู่ที่หนึ่ง บ้านมะเกลือเก่า ตำบลมะเกลือเก่า อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา โรงเรียนนี้ชื่อเดิม ว่า โรงเรียนวัดแจ้งใหญ่ เริ่มก่อตั้งปีพุทธศักราช สองพันห้า สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย พระครูศาสนบริรักษ์ ได้ก่อตั้งโรงเรียนใหม่และตั้งชื่อว่าโรงเรียนบ้านมะเกลือเก่าศาสนการบริรักษ์บำรุง และใช้ชื่อนี้จนถึงปัจจุบัน เพื่อเป็นแด่ท่านที่เป็นกำลังสำคัญในการก่อสร้างโรงเรียนแห่งนี้ และปัจจุบันโรงเรียนของเราอายุ หนึ่งร้อยแปด ปี มีอักษรย่อ มกจุด เรียนดี เอ้ย คำขวัญเรียนดี สามัคคี มีวินัย สีประจำโรงเรียนคือ สีน้ำเงิน สีเหลือง พระพุทธรูปประจำโรงเรียนคือ พระพุทธรูปปางประทานพร ต้นไม้และดอกไม้ประจำโรงเรียนคือ ต้นมะเกลือ เอกอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ผู้เรียนมีเบญจศีล ซื่อสัตย์ประหยัดเก็บออม เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนสะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย โรงเรียนบ้านมะเกลือเก่าสาธารณการบริรักษ์บำรุง เป็นโรงเรียนเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สี่สิบเก้า คน แต่ถึงจำนวนนักเรียนจะน้อย โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ เป็นโรงเรียนจิ๋วแต่แจ๋ว เนื่องจากการปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรียนโรงเรียนของเราได้รางวัลผลงานที่มีคุณภาพดีเยี่ยมด้านการมีงานทำ มีอาชีพ โรงเรียนขนาดเล็ก ที่โรงเรียนที่มีแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศ การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จุดเด่นของโรงเรียน ถ้าใครๆเอ่ยชื่อโรงเรียนของเรา ทุกคนจะนึกถึงผักสวนครัว ซึ่งโรงเรียนของเรา จะปลูกผักสวนครัวชนิดต่างๆ เช่น บวบงู ฟักทอง ฟักแฟง ผักกาดขาว มะเขือ และอื่นๆอีกมากมาย หมุนเวียนปลูกไปตามฤดูกาล โรงเรียนของเราจะเน้นการปลูกผักแบบปลอดสารพิษ เมื่อเก็บผลผลิตได้เราจะนำกลับไปรับประทานที่บ้าน เพื่อช่วยพ่อแม่ลดภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัว และถ้าได้ผลผลิตมากและเหลือจากรับประทานเองแล้ว เราจะนำไปแบ่งกับให้กับเพื่อนบ้าน หรือนำไปจำหน่ายให้กับผู้ปกครอง และประชาชนซึ่งทั่วไปซึ่งสอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า ผมจึงเกิดความภาคภูมิใจในโรงเรียนมากๆ เพราะผมมาโรงเรียนมาเรียนรู้และทำกิจกรรมต่างๆอย่างมีความสุข มีผู้อำนวยการและคุณครูที่น่ารัก รักพวกผมเหมือนลูกหลาน คอยให้ความช่วยเหลือผมตลอดมา ไม่มีวันไหนเลยที่ผมจะอยากขาดโรงเรียน เพราะโรงเรียนแห่งนี้ให้ความอบอุ่นให้ความสุขกับผมมากๆ ดังที่เปรียบไว้ว่าโรงเรียนคือบ้านหลังที่สองของผม ผมรักโรงเรียนนี้มากๆเลยครับ ขอบพระคุณที่รับชมครับและรับฟังครับ